พระสงฆ์องค์เจ้า ที่ไปเยี่ยมโรงเรียนเก่า ตั้งแต่สมัย เรียนอยู่ตอนบ้านเกิดเนี่ยแหละ แล้วปรากฏว่าเนี่ยสภาพโรงเรียนเนี่ยนะครับ โดนพายุเนี่ยหอบไปเสียหาย ตอนนี้ทางโรงเรียนเขาบอกว่าของงบประมาณจากทางเขตแล้ว แต่ว่างบมันยังมาไม่ถึงเดือดร้อนจริงๆนะครับ ที่โรงเรียนบ้านหนองม่วงหนองแวงตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับล่าสุดอยู่ในสภาพที่น่าสลดใจโดยมีพระครูประภัสสรสุดกิจผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุวรรณาราม อยู่กรุงเทพเนี่ยเดินทางไปตรวจเยี่ยมนะครับเพราะว่า โรงเรียนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเคยเป็นโรงเรียนบ้านเกิดนะครับก็มาหาที่โรงเรียนแล้วก็พอเข้าไปที่โรงเรียนปุ๊บก็พบภาพที่น่าสลดใจเนื่องจากว่าโรงเรียนโดนลมพายุพัดเอาหลังคาอาคารเรียนได้รับความเสียหายอย่างหนักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์การเรียนการสอนเสียหายจำนวนมาก เด็กๆเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ นี่นะฮะชี้ให้ดูนี่หลังคาเปิดเลยนะครับขณะที่ครูชำนาญการพิเศษของโรงเรียนบ้านหนองม่วงหนองแวงนายวัชรพงษ์มิ่งขวัญบอกว่าหลังเกิดเหตุ ได้ของงบประมาณ 350,000 บาท ไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ปรากฏสอบถามไปก็ยังไม่ได้รับการจัดสรรมานะครับ ตอนนี้ล่าสุดต้องเอาโรงจอดรถของโรงเรียนเนี่ยมาเป็นห้องเรียนให้กับเด็กชั่วคราวคุณผู้ชมฮะ ทีนี้ทางพระครูประภัสสรสุดกิจเนี่ยผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุวรรณารามนะที่มาตรวจเยี่ยมโรงเรียนนี้ก็ เห็นสภาพแล้วก็บอกว่ารู้สึกเห็นใจนะครับ อยากจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจัดสรรงบประมาณซ่อมบำรุงโรงเรียนนี้ให้หน่อยนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
เกิดอาตมา มาเห็นนักเรียนปัจจุบันนี้ นักเรียนไม่มีอาคารที่จะเรียนไม่มีห้องเรียน ต้องไปเรียนที่โรงจอดรถ ของคุณครู เมื่อวันไหนฝนตกหนักพายุเข้า ทาง ผู้บริหาร ผู้อำนวยการคณะครูก็จะได้ ประกาศหยุดไม่ให้นักเรียนมาเพราะ ป้องกันความปลอดภัยของเด็กนักเรียนเพราะฉะนั้นจึงขอบิณฑบาต ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ช่วยเร่งรัดและก็จัดสรรงบประมาณมาช่วยซ่อมอาคารเรียนแห่งนี้ โดยเร่งด่วนด้วยจึงขอเจริญพร
ช่วยซ่อมโรงเรียนให้หนูด้วยค่ะ หนูเรียนตากฝนมานานแล้วค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับคือเกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมนะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผ่านมาเนี่ยก็เกือบจะ3 เดือนแล้วนะครับงบยังมาไม่ถึงเด็กๆก็ต้องเรียนอยู่ในโรงจอดรถนะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วยพอฝนตกทีนึงเนี่ยอยู่ไม่ได้อาคารเรียนไม่มีหลังคานะครับล่าสุดสอบถามไปยังผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ทาง ว่าที่ร้อยตรีดร.ทวีศักดิ์นามศรีบอกว่าได้มีการของบประมาณไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.เพื่อให้พิจารณาจัดสรรงบประมาณตอนนี้อยู่ระหว่างการรอการจัดสรรงบประมาณนะครับ ทำไมรอนานจังตั้ง3 เดือนแล้วเนี่ยเมื่อได้รับการจัดสรรมาแล้วจะแจ้งให้โรงเรียนดำเนินการตามระเบียบเพื่อซ่อมแซมอาคารเรียนโดยด่วนต่อไป นี่นะฮะ